กินนำกันจ้า โตใหญ่ใหญ่เห็นบ่จ้า โอ้ เป็นตาเสียดายเด้ บ่น่าสิพลาด สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วยายหนิงกินเรียบแซ่บคัก มารายงานตัวแล้วจ้า ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนหลายๆเด้อจ้าเด้อห่างหายไปนานจ้า เวียกประจำจ้าเวียกประจำรัดโตยายหนิงจ้า ยายหนิงขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อที่บ่ได้ลงคลิปนานโดนเติบจ้า คือเก่าละจ้ายายหนิงก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อที่มาให้กำลังใจยายหนิงเด้อมาเป็นกำลังใจให้ยายหนิงจ้าติดตามยายหนิงจ้าถ้ายายหนิงเห็นอีหยังผิดพลาดประการใดยายหนิงก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อคือเก่าเด้อจ้าเด้อคือเก่าก่อนที่จะมารับชมยายหนิง กินเด้อจ้าเด้อ ยายหนิง สิ กล่าวคำว่า อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ยายหนิงกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายหนิงเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายหนิงสินำเสนอจ้า หอยนาจ้าหอยนา หอยนาจ้าเห็นบ่จ้าโตใหญ่ๆเลยจ้าเด้อกล้องอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ หอยนาเห็นบ่จ้าโตใหญ่ๆจ้า หอยนาจ้า นี่จ้า คุณหมึกก็มานะจ้า คุณหมึกก็มา สามสหายจ้ามื้อนี้ คุณกุ้งสะดุ้งน้ำก็มาจ้า เห็นบ่จ้า โตใหญ่ๆเลยจ้าเด้อ ตัวนี้ยายหนิงก็ว่าใหญ่แล้วจ้า สำหรับยายหนิงเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่จ้า ผักเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ลิ้นพันกันจ้า สงสัยสิหิว นี่จ้า คือเก่าจ้า สูตรน้ำจิ้มเด็ดเคล็ดลับของยายหนิงจ้า แจ่วปลาแดกจ้า โอ้ ขอโทษพูดไม่เพราะจ้า แจ่วปลาร้าจ้า แจ่วปลาร้าจ้า เดี๋ยวยายหนิงขออนุญาตซิมเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แซ่บบ่ โอเคจ้า โอเค บ่แม่นโอยัวจ้า อืม ขออนุญาตเคี่ยว เคี่ยวบักพริกเด้อ นี่จ้า ที่เด็ด ที่เด็ด แนวมัก แนวมักของยายหนิงจ้า บักมะระขี้นกจ้า ต้นหอมจ้า ต้นหอม ผักสลัดจ้า ผักสลัด เดี๋ยว โซ่ โซ่ก่อน ผักสลัดจ้า ผักชีลาว ใบโหระพา สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่ง แนวมักของยายหนิงจ้า เห็นบ่จ้า กระเทียม กระเทียมกับพริกสดจ้า กระเทียมกับพริกสดจ้า มามามา เว้าหลาย เว้าหลาย มา มากินนำกันจ้า แซ่บๆนำกันจ้า กินอีหยังก่อนเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวยายหนิงขออนุญาต ไม่ค่อยเตรียมพร้อมเท่าไหร่ หิวมากจ้ะ หิวมาก โอ้ แฮงหิวแฮงสั่นเด้อจ้ะเด้อ กิน กินคุณหอยก่อนเนาะ คุณหอย หอยนาจ้ะ คือเก่าจ้า อภินันทนาการจากลูกสาวคือเก่าจ้า เห็นบ่จ้า อุ้ย โตใหญ่ใหญ่เห็นบ่ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย ออก ออกเมิด ออกให้เหมือนเนี่ยจ้ะ โอ้ย เป็นตาเสียดาย เห็นบ่จ้า โตใหญ่ใหญ่จ้ะ โตใหญ่อีหลี ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่จ้า โอ้ย อิหยังหล่น โอ้ย เห็นบ่ กล้องก็ไกลไกล บักโทรศัพท์ก็ไกลไกล มา คำแรก คำแรกจ้ะ คำแรก อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม ขอโทษจ้ะ ขอโทษ คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ถ้ายายหนิง กินบ่สุภาพ ยายหนิงก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะเด้อ กุ้งจ้ะ อื อืม อืม ไม่คิดว่ามันจะหวานเยี่ยงนี้ ขอโทษด้วยจ้ะเด้อกินบ่สุภาพ มันมันบ่มีมือ อืม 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 ตาไฟกลืนน้ำลายน้ำยายหนิง มีช่างไฟด้วย ยายหนิงกินกินเป็นเวลาเนี่ยสองทุ่มครึ่งยายหนิง บ้านยายหนิงอ่ะกินอาหารดึกทุกวันจ้าดูหุ่นดูหุ่น หุ่นถึงเป็นแนวนี่จ้ากินดึกจ้า มาเว้าหลายมาคุณหมึกคุณหมึกเห็นบอหนวดปลาหมึก ขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อ อืม เป็นตะซิกตน เขาเอ่ยอย่างอ่ะ ช่างไฟตาไฟ กลืนน้ำลายน้ำยายหนิง โอ้ยายหนิงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแค่นอกรอบเสียดาย ดีกว่าจ้าอุ้ยเป็นตาแสบจ้ะ ลูกสาวยายหนิงจันไห้จ้าลูกสาวยายหนิงจ้าโอ้ยบ่ออกอีกล่ะ ลูกสาวยายหนิงจันไห้จ้ายายหนิงบ่ได้กินโดนละหอย หอยหน้า ขอโทษขออภัยด้วยนะเลย ห่างหายกล้องไปนานบ่ฮู้ว่า จะจะ สิเฮ็ดแนวไหน มามากินนำกันยายหนิง อืม แซ่บแซ่บ แจ่วอะ บ้านๆจ้ะ สูตรลูกทุ่งลูกทุ่ง น้ำปลาร้า พริกข้าวคั่ว มันหลายหลายยายหนิงก็คงกินบ่บ่หมดหรอกเด้อจ้ะเด้อ ยายหนิงสิกินให้เบิ่งกินโซ่ซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ วงเล็บ เดี๋ยวเก็บท้องไปกินกับครอบครัวอีกรอบจ้ะ <laughs> มา อืม บ่อยากสิเว้าบ่อยากสิพากย์ แซ่บแซ่บ แต่เสียดาย ขออนุญาตพูดไปด้วยเคี้ยวไปด้วย บักมะระขี้นกนี่เหี่ยวเหี่ยว <laughs> เหี่ยวแต่แซ่บ กุ้งจะกุ้ง มา อืม สะดุ้งน้ำร้อนกำลังพอดีเลยจ้ะเด้อกำลังหวานเลย อือหือ ขอตัวแป๊บนึงเนาะแป๊บนึง แซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บว่า เฮ้ย ป๊าดหอย คือโตใหญ่แท้เนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ตัวนี้สิออกมาหมดอยู่วันนี้โอ้ยภาวนา โอ้ย ปั๊บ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 โอ้ยขยับหน่อยสิจ้าลูกโอ้ยขยับขยับตูดหน่อยขยับตูดหน่อยขอโทษพี่ไม่พอขยับขยับ โอ้ยแนวแสบขาดอีกแล้วเห็นบ่ตัวใหญ่ใหญ่ อืม มากินด้วยกันจ้ะ อื้อหือ สองหน่วยแล้ว อื้อหือ แซ่บแซ่บอุ๊ยเป็นตาเสียดาย มันบ่ออก เห็นบ่จ้ามีแต่โตใหญ่ๆโอ้ตัวนี้กินไปแล้ว เฮ้ย ป๊าดสิโตเห็นอยู่บ่ คือย่างใหญ่แท้หึ อืม บ่มีตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยกินกับตำบักหุ่งคือเป็นตาแซ่บ โอ้มันใหญ่หลายมันออกโอ้โหเห็นบ่เห็นบ่ ออกหน่อยเถอะ เนี่ยแซ่บ อยู่ลึก มันคือบ่ออก นี่จ้ะ เห็นบ่จ๊ะ กวนก่อน สองหน่วยไปแล้ว มาจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อถ้ายายหนิงเห็นกิริยาอาการใดบ่สุภาพยายหนิงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ใส่มือจ้ะมันถึงแซ่บจ้ะ แต่ยายหนิงล้างมือแล้วเด้อจ้ะเด้อ ถ้าจะให้เอ่อดีนะจ๊ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือจ้ะ ยายหนิงล้างแล้วจ้ะมา หวานจ่วยๆเลย ไม่มีคำพูดจะพูด นอกจากคำว่า แซ่บอีหลีอีหลอเลยจ้ะ ลูกสาวจัดให้จ้า ลูกสาวจัดให้ แซ่บแซ่บจ้ะ เอาเลยจ้ะ อีกคำหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปมันสิยาวเกินไปจ้ะ มันสิยาวเกินไปจ้ะ โอ้ย ยายหนิงขออนุญาตไล่โทนเสียง นานๆสิได้เว้าทีภาษาอีสานบ้านเฮา ยายหนิงอยู่บ้าน ยายหนิงเว้าทะ เว้า เว้าภาษากลางจ้ะ โอ้ย ขาดอีกแล้ว มา คำสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ คำสุดท้ายจ้ะ อืม โอ้ย แป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เอาละจ้า ยายหนิงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ คือเก่าจ้า คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคน ทุกผู้ทุกคนคือเก่าจ้า ยายหนิงสิพยายาม เอ่อ นำเสนอคลิปเรื่อยๆจ้ะ ยายหนิงขออนุญาตกราบขอบคุณ และกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่ว่ายายหนิงบ่ได้ลงคลิปนานโดนเติบจ้ะ จ้า ถ้ายายหนิงทำอิหยังผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษ ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อ อิ่มหลายจ้ะ จ้า คือเก่าละจ้ะ คลิปนี้ยายหนิงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า
พอแล้ว